สวัสดีครับ สมาชิก พี่น้องผองเพื่อนทั้งหลายนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็ นำเอาพระสมเด็จวัดระฆัง เป็นองค์ครูของพ่อใหญ่มหาอีกองค์หนึ่งนะครับ มาให้ เพื่อนๆได้ รับชมบารมีกัน เรียกว่าองค์นี้เป็นองค์ที่แก่น้ำมันนะครับ เราจะเห็นความฉ่ำ จับเนี่ยเย็นมือนะเพื่อนสมาชิกองค์นี้ พุทธศิลป์ มวลสาร อายุที่มาที่ไปเนี่ยพ่อใหญ่มหาได้กล่าวไว้ ในช่องมหาส่องพระบ้านแล้วนะครับ องค์นี้เพื่อนสมาชิกท่านใดอยากดูก็ ลองไปเซิร์ชดูได้นะครับดูด้านข้างองค์นี้เราจะเห็นรอยปริรอยแตกบ้างเล็กน้อยนะครับ เป็นบล็อก สำเร็จนะครับองค์นี้ ในยุค ปลายนะครับ เนี่ยเพื่อนสมาชิกจะดู ใกล้ๆแล้วก็จะเห็น เดี๋ยวจะให้ดูกล้องขยายนะจะได้เห็นร่องรอย การ ปริการแตกออกเป็นธรรมชาตินะครับ อันนี้ดูแบบไม่ขยายนะเพื่อนสมาชิกเนี่ยดูด้านหลัง หลังอย่างเงี้ยหลายท่านมองหานะเพื่อนๆเนี่ยมีเนื้อเกินมีรอยปูไตแล้วก็มีความช้ำ เป็นจุดๆเป็นจ้ำๆนะ บางท่านก็เรียกว่า เป็น หลังสีมะกอกสุกนะ เรียกว่าสีบอบช้ำนะ ด้านข้างเขาก็จะไม่ เป็นคมสันทีเดียวนะเพื่อนๆก็จะมนๆทื่อๆอย่างนี้นะครับ ดูทุกจุดนะเขาก็จะมนๆทื่อๆอย่างนี้นะครับ เนี่ยขอบบางขอบก็จะมีร่องรอยการยุบการแยกการปริออกนะนี่คือ ความเป็นธรรมชาติที่ไม่ได้จงใจนะเพื่อนๆที่พระยมหาบอกเมื่อกี้เนี่ยนะ เนี่ยก็จะเห็น เป็น หลุมเป็นรูจะไม่ตันเลยเดียวนะ เนี่ยเพื่อนๆเป็นความงามคลาสสิก ขององค์พระนะเพื่อนสมาชิก ดูร่องรอย <coughs> ดูความฉ่ำ ดูเกศ ของท่านนี้ยุบไปหาพื้นพระนะเนี่ยยุบลงไปพื้นพระแล้วก็สะบัดใช่ไหม สะบัดพาดผ่านซุ้มระฆังขึ้นไปเห็นไหมครับ เนี่ยความงาม สีสันวรรณะท่านนี่จะออกเป็นสีดินดิบนะเพื่อนสมาชิกองค์นี้ เป็นสีดินดิบ เดี๋ยวพ่อใหญ่มหาจะให้เพื่อนๆได้ดูกล้องขยายนะ ขยายก็เป็นขยาย กำลังสูงพอดูได้นะเพื่อนสมาชิกไม่ได้ ชัดเจนมากแต่ทำให้เราได้เข้าถึง มวลสารที่เป็นแบบธรรมชาตินะองค์นี้ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เวลาเราดูพระสมเด็จเนี่ยเพื่อนสมาชิกเรา ไม่ต้องใจร้อนไม่ต้องรีบร้อนนะครับใจเย็นๆ พิจารณา เนื้อด้านในนะ ชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะวรรณะท่านจะออกสี <coughs> เมล็ดพริกไทยนะนี่เรียวงามเหมือนเมล็ดพริกไทยนะ บางท่านก็ว่าเหมือนลูกไข่เป็นวงรี โคนเกศก็จะอวบนะอวบเหมือนกลวยนะกลวยขันหน้าขันแปดนะเพื่อนสมาชิกปลายแหลมนะ ปลายแหลมจดที่ซุ้มระฆัง องค์นี้เป็นการ พาดผ่านนะไม่ใช่แทงทะลุนะเพื่อนสมาชิกองค์นี้ เนี่ยพาดผ่านซุ้มระฆังขึ้นไป โน้มมาที่ ฐาน เนื้อด้านล่างแล้วก็สะบัดเห็นไหมก็สะบัดขึ้นเนี่ย พาดผ่านซุ้มระฆังที่เราเห็นขาวๆเนี่ยก็คือ คราบผงแป้งโรยพิมพ์นะเพื่อนสมาชิก คราบผงแป้งโรยพิมพ์ องค์นี้ เนื้อหารายละเอียดรูปแบบ ประวัติการสร้างเนี่ยพ่อใหญ่มหาได้กล่าวไว้แล้วนะเพื่อนสมาชิก ได้กล่าวไว้แล้วใน ช่องมหาส่องพระบ้านนี่แหละครับเพื่อนสมาชิกท่านใดมีโอกาสมีเวลาก็ลองนั่งดูแล้วก็เสิร์ชดูได้นะ มีเยอะมากนะองค์นี้ เรา วันนี้ก็ไปอ่านคอมเมนต์เจอเอามาให้ดูมีเนื้อ เรียกว่าเป็นเม็ดหยกนะเขียวๆเนี่ยเม็ดหยกเนี่ยนี่ก็เป็นเม็ดแดงนะ เม็ดหยกเม็ดแดง พระซุ้มกอเลยครับนะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูใกล้ๆกันอีกครั้งหนึ่ง เราจะเห็นรักแร้ รักแร้ทางด้านขวามือเรานะซ้ายของพระจะสูงเห็นไหมเพื่อนๆเห็นชัดเลยนะ เป็นพุทธศิลป์ที่แบบ งดงามนะ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเป็นพุทธศิลป์ สุโขทัยเชียงแสนสมัยนู้นนะพุทธศิลป์แบบนี้ เดียวงาม คลาสสิกนะ ซอกรักแร้ทางด้าน ขวามือเราซ้ายของพระนี่จะยกสูงขึ้นนะ งาม <coughs> จะให้ เพื่อนๆได้ดูแบบใกล้ๆนะ ดูพระพักตร์ท่านนะครับ ดูเนื้อ เห็นไหมครับ งดงามมากนะ ส่วนถ้าใครอยากฟังเรื่องเล่าประวัติต่างๆเนี่ยได้กล่าวไว้แล้วก็ไปเซิร์ชดูได้แต่ว่าคราวนี้เอามาให้ดูแบบ ใกล้ๆชัดๆนะ เราจะเห็น เม็ดแดงก้อนผงพุทธคุณ แล้วก็ความฉ่ำ น้ำมันตั้งอิ้วแหละครับความฉ่ำ งดงาม เพื่อนสมาชิกดู เห็นไหมครับ นี่คือแร่ธาตุกายสิทธิ์นะดำๆนี่ครับ แร่ธาตุกายสิทธิ์ เม็ดแดง เม็ดหยกนะครับ เราเห็น พระสอนี่ชัดเจนนะครับองค์นี้เพื่อนสมาชิกดูนะครับ เนี่ยเป็นคลื่นเลยนะ ไม่มีตรงไหนเรียบตึงเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ เห็นไหมครับ เนี่ยเป็นพระธาตุนะครับนี่ ดูซุ้มระฆัง นี่แหละครับก้อนผงพุทธคุณผงมหาราช ผงปัตมังผงเอติเจผงตีนิสิงเหนะครับ เม็ดเหล็กไหลไฟดำ งามสวยคลาสสิกเป็นธรรมชาตินะ ดูพื้นพระสิเพื่อนสมาชิก ถ้าเป็นกล้องราคาเป็นแสนเป็นล้านเหมือน ครูบาอาจารย์แอดมินบางช่องนี่จะดูสวยนะครับองค์นี้ งามและคลาสสิกมาก นี่คือเม็ดแดง พระซุ้มกอกำแพงนะครับ พญาศรีแจงบอกว่ามีกูแล้วมึงไม่จนนะครับนี่ก็เป็น เม็ดหยกนะครับ เนี่ยงดงาม ความฉ่ำ เพื่อนสมาชิกดูก้อน เม็ดแดงเม็ดดำก่อนนะครับ หลายท่านนี่ชอบเนื้ออย่างนี้นะครับ ดูด้านหลัง ดูด้านหลังดูเม็ดแดงนะเพื่อนสมาชิก แล้วก็ ดูเนี่ยเป็น ยางจิกยางลังยางนายางโมกป่าสมัยก่อนนะครับ เอามาเป็นส่วนผสมกับพระ เพื่อที่จะให้เนื้อพระนี้ยึดแน่นติดชำ <coughs> เห็นชัดเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เราเห็นข้าวขาวเนี่ย ข้าวขาวเนี่ยเป็น ก้อนผงพุทธคุณนะครับ เนื้อพระที่มี ความละเอียด หนึกนุ่มแน่นอย่างเงี้ยหาไม่ค่อยมีนะเพื่อนสมาชิก เป็นจุดๆเป็นจ้ำๆนะ เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยกครบนะครับองค์เนี้ย เนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยเหมือนรอยคนเจ้าของพระเดิมนะเขาแกะแล้วเขาเหมือนกับมีร่องรอยขูดนะเพื่อนๆเนี่ย ไม่ได้เป็นรอยขูดเก่าดั้งเดิมนะครับอย่างเงี้ย เนี่ยเป็นรอยแบบ ขูด ใหม่นะ <coughs> ถ้ารอยดั้งเดิมเราจะเห็นความฉ่ำคราบน้ำมันตั้งอิวหรือว่า มี ลักษณะ เหมือนกับ แคลไซต์อนาคอนไนต์ขึ้นปกคลุมแบบนี้นะครับที่เราเห็นเนี่ย ถ้าร่องรอยที่มาแบบเก่าๆเนี่ย ที่มีรอยยุบรอยแตกเนี่ย ก็จะเห็นคราบแคลไซต์อนาคอนไนต์ขึ้น คุม เป็นจุดๆเป็นจ้ำๆเนี่ย เราเห็น เม็ดหยกอยู่ด้านในไหมครับโอ้โหแบบดูความฉ่ำเพื่อนสมาชิกดูสิครับนี่คือขอบเขานะ คือขอบพระสมเด็จแท้เนี่ยเขาจะไม่คมนะ เขาจะไม่เป็นสันคมแต่ว่าเขาจะมนๆนะมนๆทื่อๆอย่างนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ แล้วก็จะฉ่ำด้วยน้ำมันตั้งอิ้ว อันนี้เม็ดพระธาตุนะ เม็ดพระธาตุ เรามาดูด้านข้างกันนะ ดูด้านข้าง ก็อย่ามาหาเสียงไม่ค่อยมีนะเพื่อนสมาชิกช่วงนี้หน้าฝนนะดูแลตัวเอง ที่กทมตอนนี้ฝนตกชุกมากนะครับ2 อาทิตย์นี้ติดติดกันเลยนะ ที่ มหาลัยเนี่ยน้ำท่วมเลยนะ เพื่อนสมาชิกดูด้านข้างนะ คือถ้าเรามองใกล้ๆอย่างที่พระมหาบอกต้นคลิปนะครับ เขาก็จะไม่ตึงทีเดียวนะแต่เรามองภาพรวม ที่พระมหาให้ดูเต็มองค์นะ ดูเหมือนกับ ด้านข้างเขาจะตึงแต่ มาขยาย 10x ดูใกล้ๆเนี่ยเขาจะไม่ตึงเลยเห็นไหมเพื่อนๆนี่มวลสารทั้งนั้นแหละครับนี่ อันนี้คือยางจิกยางลังยางนายางโมกป่านะ ดูความฉ่ำ ความฉ่ำของเขาเหมือนเนื้อบอบช้ำนะเพื่อนสมาชิก เนี่ยภาษาพระแบบคนโบราณเรียกว่าเนื้อบอบช้ำ เนี่ยข้างในเราดูก็เราก็จะเห็นนี่ไหมครับก้อนมวลสารเนี่ย เราก็จะเห็น คล้ายกับเม็ดหยกแล้วก็ก้อนมวลสารซึมอยู่ด้านในนะครับนี่ งดงามความเป็นธรรมชาติขององค์พระนะ เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับเป็นจุดๆเป็นจ้ำๆแล้วก็ เม็ดแดงเห็นไหมครับเม็ดแดง เม็ดแดง เนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับเขาก็ไม่เรียบตึงทีเดียวนะ ก็จะมีร่องรอยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยก้อนมวลสาร แล้วก็เราก็จะเห็น เม็ดแดง พระสมกอกำแพงนะครับนี่ เราดู ด้านข้างดูทุกจุดนะครับนี่โอ้โหเห็นไหมครับเพื่อนสมาชิกดูเม็ดแดงเลยครับ สวยงามมากนะเนี่ยพระสมกอกำแพงเนี่ย ฉ่ำนวลทีเดียวนะองค์เนี้ย เป็นองค์ประจำกายของ พ่อใหญ่มหาอยู่หลายปีนะครับองค์นี้ ให้เพื่อนๆได้ดูทุกมุมนะครับ ฉ่ำนวลนะดูเม็ดหยกนะ ใส เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูสิครับ แท้รอยตาแท้ตาเปล่านะครับองค์นี้ ดูด้านบนนะเพื่อนสมาชิก เนี่ยความงาม เพื่อนสมาชิกดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่อง ส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ